สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางนิเคอิภาคเช้านะครับผม ประจำวันจันทร์ที่ 9 นะครับ สำหรับวันนี้บางโรงเรียนเริ่มเปิดเทอมแล้วเนาะผู้ปกครองท่านใดก็คงจะยุ่งวุ่นวายน่าดูครับ เช่นผมครับ แต่วันนี้ให้ลูกหยุด 1 วันครับ <laughs> นิเคอิเช้าฟังวิเคราะห์คร่าวๆแล้วกันเนาะเดี๋ยวฟังวิเคราะห์คร่าวๆนะครับเป็นรอบแรกครับ รอบแรกก็รอบแรกวันแรก 2 รอบแรกของวันนี้ก็เบาๆไปก่อนแล้วกันครับ เบาๆนะครับ ไม่ได้หมายความว่าไม่ให้เล่นเนาะเปิด 53224 ครับ 53224 ไอ้สูตรที่ผมรันมาที่ผมตัวเปิดไอ้อาทิตย์แรกที่เลข รอบแรกที่เลขเดินมาประมาณ 2 เดือนน่ะอาทิตย์ที่แล้วหลุดนะครับ อาทิตย์ที่แล้วหลุดไปแล้วนะครับ แล้ววันนี้ถามว่าจะทิ้งไหมผมใจนึงใจอีกใจนึงผมก็ไม่อยากทิ้ง อีกใจนึงไม่อยากทิ้งเนี่ย นะครับแล้วมองวิเคราะห์คือถ้าเปิดลักษณะนี้นะครับ โอกาสปิดตัวเปิดเป็นไปได้ครับ ก็คือท้าย 2 ท้าย 4 ท้าย 4 ท้าย 2 เป็นไปได้ และอีกเด่นนึงที่ผมได้คือ 8 ครับ ถ้ากรณี 8 มา 8 มาแล้วปิดตัวเปิดเนี่ยท้าย 2 ท้าย 4 เนี่ย ผมว่าน่าจะเป็น 8284 นะครับ 8284 อันนี้คือความน่าจะเป็นแรกนะ แต่อันเนี้ยผมทิ้งผมไม่เอานะครับ แต่ท่านใดติดไปก็ลองติดไปแล้วกันเนาะ ถ้ามาตัวเปิดหรือมา 8 เนี่ย 8284 ขออภัยแล้วกัน หรือจะมารวมร่างกัน 284 เลยขออภัยเนาะ หรือท่านไม่ หนักหนาสาหัสก็ติดไปก็ได้นะครับ ส่วนตัวเช้าเนี้ยผมมองจาก ความน่าจะเป็นเมื่อวันศุกร์ของแต่ละวันศุกร์ เมื่อวันศุกร์นู้นเขาปิดที่ท้ายเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะครับ เขาปิดที่ท้ายเดี๋ยวผมขอดูอ้างอิงแป๊บนึง เพราะว่ามันมีความน่าจะเป็นกันอยู่ โอเคได้แล้ว เมื่อวันศุกร์สองสัปดาห์ 3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเลยมาแล้วนะครับ เขาปิดท้าย 6 ท้าย 6 ท้าย 0 ท้าย 6 ท้าย 0 นะ ซึ่งท้าย 6 ท้าย 6 หน่วยบน แล้วเขามาปิดเช้าอีกทีก็คือท้าย 0 ท้าย 6 ซึ่งมันตรงกับเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว ผมชอบอ้างอิงไงผมชอบความชอบให้มันสัมพันธ์กันนะแต่ไม่รู้ว่าจะสัมพันธ์กันหรือเปล่านะสุดสรุปแล้วก็คือผมว่าเช้านี้ 6006 มาครับนะ ก็ขาลูกขาวิ่งตัวเดียวก็จัด 6 หรือจัด 0 ก็ได้ แต่ส่วนตัวผมชอบ 6 มากกว่า 0 นิดเดียวครับ นะเข้าใจตรงกันนะครับแต่ถ้ามาเป็นท้าย 8 บนล่างหรือท้าย 2 ท้าย 4 ขออภัยแล้วกัน เขาเปิดพี่น้องโอกาสปิดพี่น้องเป็นไปได้ครับ 5600 76 80 มีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ 0650แล้วก็86 100มา0ครับอาจจะสลับบนล่างได้ครับเขาอยู่ลบตอนนี้ผมคิดวันนี้ทำไมถามว่ามาเร็วเพราะปกติจะวางใกล้ๆ2 โมงเช้าเพิ่นตอนนี้เขาลบอยู่500 จุดแล้ว 500 จุดแล้วแล้วก็เลยวางเนาะก็เลยวาง ก็จะเป็น 056 076 006 066 086 000 080 088 050 055 ครับเช้านี้6หางครึ่งนะครับ6หางครึ่งได้ประมาณนี้สำหรับนิเคอิภาคเช้าครับยังไงก็ขอให้เด่นมาเนาะแต่ถ้าไอ้ที่ทิ้งไปมาต้องขออภัยแล้วกันครับเฮงๆรวยๆทุกท่านครับยังไงก็เป็นรอบแรกพิจารณาดีๆก่อนตามครับสวีดัสสวัสดีครับ